เฮ้ยเดี๋ยว ว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่อะไรครับ
ยืนสลับที่กันเลยลาบโนกอะไรวะเนี่ย
ลาบานูนพี่
เฮ้ยน้องบ้าเปล่า
คนนี้ร้องนำร้องนำ
บ้าร้องนำอะไรปีที่แล้วเนี่ยคนนั้นร้องอยู่แล้วมานี่มานี่เป็นนางแม่งเขามองไม่เห็นเลยนะอะไรเนี่ย ข้างนอกนี่
คนครับสวัสดีคนครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นี่ประสานเสียงเหรอ
พี่ พี่ พี่ตั้งขาวไปพี่ดูนักร้องด้วย
โทษโทษโทษ
นี่นักร้องไม่ค่อยได้มาอยู่วัดไผ่ลงวัว บ้าปะเนี่ย
พี่ครับพี่ครับพี่ครับโทษขยับรถนิดนึงฮะขยับรถนิดนึง
รถรถป้ายทะเบียนจกฮะ
จอกอครับไม่ใช่จกครับ
จอกอครับผมห้านะฮะเลื่อนรถหน่อยเพราะมีจักรยานแม่บ้านเขาจะออก
จอกอ อ่าขอบคุณครับ